สวัสดีค่ะพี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 โซนใต้ทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะสำหรับพีพีคนไหนที่สอบถามน้องบิวมาจากทางฟาร์มว่าอยากจะเข้าร่วมโครงการเลี้ยงโคซื้อคืนปี หกห้า นะคะ ทางฟาร์มน้องบิวค่ะเปิดรับเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับพีพีที่อยากรู้รายละเอียดค่ะหลักๆก็คือเซอร์โครงวัวจากทางฟาร์มนะคะ คุณให้ครบแล้วคือคุณให้อ้วนแบบเนี้ยค่ะสามารถสามารถ อ่าค่ายกับทางฟาร์มได้พี่พีคะหรือว่าพีพีบางท่านเนี่ยค่ะที่มีแบบเลี้ยงแม่ลูกเอาไว้เลยมีลูกวัวเองอยู่ด้วยมีซากวัวด้วย สามารถเอาซากวัวที่บ้านนะคะ หรือว่าวัวโครงที่บ้านที่พีพีเลี้ยงอยู่อะค่ะเข้ารวมโครงการกับเรากับทางฟาร์มเราได้ด้วยนะคะน้องบิวว่าเปิดโอกาสให้พีพีที่เลี้ยงแม่พันธุ์นะคะสามารถเอาลูกวัวเข้ามารวมโครงการเพื่อว่าพีพีไล่ๆทานนะคะ ก็คืออยากจะเอาทั้งวัวทั้งทางฟาร์มอยากจะเอาวัวทางของตัวเองสามารถมารวมโครงการได้เลยนะคะ ค่าใช้จ่ายหลักๆจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยค่ะน้องบิวไปจับให้ฟรีนะคะส่งวัวให้ฟรีสตูลสงขลาพัทลุงตรังนครสุราษฎร์ค่ะ สามารถเข้าร่วมโครงการได้ทันทีเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นจังหวัดแบบสามจังหวัดพีพีสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ก่อนนะคะที่พีพีเองข้างหลังน้องบิวนะคะ คือวัวโครงทั้งหมดที่จะผมข้าวคุ้นนะคะ แล้วก็จะมีพอพันธุ์สวยๆแจ่มๆให้พีพีได้เลือกชมกันแน่นอนเลยค่ะ พีพีคนไหนที่สนใจอย่าลืมนะคะ ติดตามโครงการน้องวิวดีๆ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ หรือว่าอยากโหลดข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้ามาชมในทางเพจแก้วประพันธ์ฟาร์มโคขุนสตูลนะคะน้องวิวรับประกันได้ว่ามีข้อมูลดีๆนะคะ รายละเอียดการเลี้ยงวัวต่างๆ ให้พีพีได้ช่วยชมกัน เดี๋ยวน้องบิวจะพาไปเดินชมวัว ที่นี่ไทยหลอดไทยดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นวัวโค้งนะคะ ที่พร้อมจะเข้าคุ้นอย่างว่าไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ที่พีพีเห็นอยู่ นี่